สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Roleplay Gaming เช่นเคยนะผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น rank 44 นะพอดีว่าเกมนี้ผมจะขึ้น 80 ดาวนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ Master นะ มาดูว่าจะขึ้นไหมแต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยฝากกดไลค์ด้วย ขอคนละ1ไลค์ เพจซุปเปอร์ไก่ Shop ขาย ID รับซื้อขายรหัส Free Fire และ ROV ราคาเริ่มต้นเพียง100 บาท ทางเพจรับซื้อขายรหัสแบบไม่อั้นทุกรูปแบบ และยังมีเว็บอีกด้วยนะครับผม สามารถกดซื้อรหัสแล้วได้รับทันที ระบบจะส่งรหัสให้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอใครมาตอบแบบสะดวกสุดๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อรหัสดีๆไปเล่นนะครับผมทักไปทางเพจได้เลยนะคำเตือนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม100,000 คนขึ้นไป
Skill cooldown อยู่
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย จะขึ้น80ดาวแล้ว ตัวหนึ่งนะ หุย ตกใจ เจ็บสองเพื่อน ไม่ผมยิงเจ็บสองเลยนั่นน่ะ หุยไม่ตายได้ไงอ่ะ โอ้โห damage โคตรเยอะ สวยเพื่อน อ้าว อะไรวะผมยิงโคตรเจ็บเลยนะ ทำไมมันตายยากกันจังอะ โอ้โห เจอเกมตึงว่ะ ล็อกดาวน์77เดซเล็ก เกมนี้ตึงว่ะ จะขึ้น80ดาวเจอเกมตึงเลย เพื่อนเราก็ยิงไปเยอะนะ แต่เขาตายโคตรยากอะ วิ่งแล้วกัน เพื่อนโถมเลยเหรอ เขาจัดวะ ขึ้นเช้านะน่าจะมีคนอยู่บ้านฟาร์มตัวนั้น ลุมเลยเพื่อนลุมเลย ช่วงหนึ่ง หน้าผมตัวหนึ่งนะ ด้านในบ้านตัวหนึ่ง ช่วงสอง แปลกๆแล้วทุกคน วิ่งก่อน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  ใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยเห็นได้ไงอะโอ้โหเห็นเฉยเลย เกมตึงว่ะ แล้วเพื่อนไม่ทำอะไรเลย เขามาโถบอย่างดีเลย
เยี่ยมเลย
อยู่ด้วยกัน3คนยิงสู้เขาไม่ได้ได้ไงวะเพื่อน งงจัดเลย2-0แล้วเพื่อนเอ้ย ตีไม่ตึงนะ ระวังระเบิดนะเว้ย เล่นเลยเพื่อนเล่นเลย เฮ้ย
ขอของหน่อย
เกือบโดน จะล่วงจะล่วงจะล่วงเจ็บจัด เอ้าไม่เข้าไปเล่นไหนคนนี้ รออะไรเนี่ย สวยเพื่อนยิงไปเพื่อนสวยสวยสวย
พบศัตรูแล้ว
ด้านไหนวอตัวหนึ่ง ไว้2คนเลยนี่ว่ะ จะล่วงนะเพื่อนฮัลโหล โหโคตรเจ็บเลยอ่ะ เขาโคตรเจ็บวิหลังมาโอ้โหหลังมาชุบได้นะเพื่อน นั่งลงนั่งลงสวย สวยเข้าในตัวเดียว ด้านนอกเหรอ
เจ็บหนักแล้วนั่งชุบเพื่อนอยู่โอ้ หมดชุบหมด
มาเด้ มาเด้ เองให้เปิดไม่พูดนะน้อง มาเปิดตอนตายเพื่ออะไรวะ เสียงแบบวีนจัดเลยเมื่อกี้
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ปืนเปล่า
ของอยู่นี่
2-1แล้วเว้ย แต่ที่นี้ตายยากจัดเลยนะผมยิงอย่างเยอะอะยังไม่ดาวเลยตัวในบ้าน เขายืนในดรอปนะ มันดักหน้า ตรงกล่องตัวนึง วิหลังมา
First blood.
ร่วง ใจเย็นน้องข้างหน้าตัวนึง
ไปตรงนั้น
เขาชุบเพื่อนวะเอ้า ชิบหายละ ร่วงหนึ่ง
ไปตรงนั้น
มาดิ นิ่งๆไว้น้องนิ่งๆไว้
เลย
เกมมันตึงอ่ะ กูเล่นห้องโปรลีกอยู่ไหมเนี่ย ตึงจัดเลย ซื้อลูกซองยังไม่ได้นะ ซื้อลูกซองได้อยู่แต่แบบมันเป็นลูกซองหนึ่งไงมันยิงเบา เล่นปืนนี้ไปก่อนแล้วกัน 2-2แล้วเพื่อนสู้เขา เล่นล่างดีกว่า เขานั่ง airdrop นั่นน่ะ พาเช็คก่อนทุกคน มีตัวนะ สวยน้องตัวไหนดาวไม่รู้อุ้ย เพื่อนเข้าไปเล่นเลยวะ ร่วงนั่ง 2x ก่อนทุกคน เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาใส่ลูกเบิดชุบได้นะ โอ้โหผมพลาดจัดเพื่อนสู้เขาเพื่อน โอ้โหผมพลาดจัดเลยทุกคน
ไปตรงนั้น
วิ่งมาใส่ลูกระเบิดเฉยเอ้า งงจัดว่ะงงกับตัวเองว่ะ ชุบได้น้องชุบได้สวย สวยครับผม
ขอบคุณนะ
มาดิ อะไรวะจังหวะแบบเป๊ะพอดีเลยเมื่อกี้
ขอบคุณนะ
มาผม 3-2 ละ ดีนะเราไหวเมื่อกี้ ถ้าแพ้นี่ผมแบบต่อยตัวเองเลยเมื่อกี้
ขอบคุณนะ
ตัวพลาดเลยเมื่อกี้ อย่าอ้อมให้น้อง ค่อยเล่นนะเว้ย เขาดันเหรอ สวยครับผม ไปเล่นเลยดีกว่าไม่ดันละไม่อ้อมละเฮ้ย สวยน้อง เฮ้ยอาเองไม่เข้าไปเล่นกับน้องอ่ะ เขายิงดาวสองแล้วน่ะ สวยมาเลย ปาระเบิดมั่วๆโดนได้ไง
ขอบคุณนะ
ตัวเดียว ไหวชิวน้องลูกซองกับปืนอัก
เพื่อนเอาเลยเพื่อนกูปล่อยละกูตก
สวย มาเด้ เกมตึงจัด เพื่อนบอกเอาเลยเพื่อนผมตก ผมปล่อยแล้ว จะรั่ว8 คิวว่ะทุกคน มาจัดเลยเกมนี้ เพื่อนก็เอาอยู่นะ โอเคผมถ้าใครชอบคลิป 44 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมตามเกียร์นะกดไลค์คลิปนี้มันถึง200ไลค์ผมตามนะถ้าไม่ถึงก็ไม่ตามเพราะว่ามันห่างเกียร์อยู่11ดาวนะตอนนี้ ดูดิ ขนาด80ดาวยังตึงขนาดนี้นะเกียร์จะขนาดไหน โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไปละ